นั่นเอง ค่ะอ่าอยู่กับสวัสดีค่ะอยู่กับเนยนะคะในช่องเนยเลิฟเองถามว่าอ่ะทำไมพูดสองรอบก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคเดี๋ยวจะให้พี่พิงกี้เขาเล่นนะคะเดี๋ยวก็จะให้เล่นกับพี่ดีๆด้วยโอเคเดี๋ยวพี่ขอทำงานก่อนนะคะแล้วนี่คืออะไรเนี่ย
พี่เข้าแล้วนะเนย
โอเคเดี๋ยวเราจะให้เข้าแอปโกนะคะก็เอาได้ ขอทำการบ้านก่อนนะครับ
พี่เข้าหน่อย
เขียนบ้าน
รอก่อนนะคะ
เขียนบ้านหรืองานคะ
รอก่อนนะคะ ค่ะ
ก็อยู่ที่ดีๆนะคะส่งเสียงหน่อย
เข้ายังคะ
ดีๆส่งเสียงนะคะส่งเสียงนะคะ
ส่งเสียงค่ะ
อ่า
เดี๋ยว
พี่นะคะคนเขารอเข้าอยู่ค่ะ พี่ดูพี่
ขอเว็บ เว็บเสร็จแล้วไม่ใช่คุยกับคนทางกล้องก่อน
เร็ว เร็วรอเข้าอยู่นะคะ
คุยกับคนดีๆ ขอเว็บเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ไปรับสิ นี่คุยกับผู้ชมอยู่นะ ผู้ชม
โอเคโอเค
นี่ก็แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้ดู skin นะคะ นี่คือ skin ใหม่ นี่นะคะ
วันนี้เนยเลือกเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นในแบบ Survival กันเลย
เล เวอร์
My World
เข้าเลยค่ะ
แล้วไปไม่นะคะเดี๋ยวค่อยเข้าค่ะ
เข้าแล้วค่ะไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ได้ถามอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันเข้าตามนะคะ
จ้า
อืม
เออตอนนี้เราก็อยู่ในโหมด Survivor นะคะ ซึ่ง ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เริ่มแล้วค่ะ
ก็ ต้องบินนะคะ เออ
เฮ้ย
บินบินที่สูงที่สุด
อะไรอ่ะ มืดเหรอ
ว้าวว้าวว้าว
สักครู่นะคะเดี๋ยวขอเป็น
โหมดตอนเช้านะคะ
เกมก่อนนะคะขอเป็นโหมดแต่เช้าก่อนนะ แต่เราจะไม่ล็อกนะคะแล้วดีๆหายไปไหนแล้วครับเอาเอา
เออ ดีๆยังไม่เข้ามาเลย
กำลังเข้าค่ะ สตีตกสตี
ดีๆฆ่าแกะไปยังอีกตัวหนึ่งอ่ะ
พี่เจ็ดสตีอยู่ค่ะ
ดีๆฆ่าแกะยัง
เดี๋ยวพี่ฆ่าให้เนย
ดีๆฆ่าแกะ
พี่ฆ่าแกะครบแล้ว
ไม่ได้ฆ่าลูกแกะนะเนยสงสารลูกมัน
นั่นแหละฆ่าลูกแกะแล้วแล้วไงอ่ะ
พี่ฆ่าครบสามแล้ว
อ้าวงั้นวางแกะไว้นี่ แล้วก็ถวายอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะที่ต้องเสียไป เดดีเดดีเดดีเด แล้วก็เอ้าทำไมยกไม่ได้อะ เย่ก็
พี่เข้าไปแล้วนะ
เข้าเลยค่ะพี่จะได้เจอกับลูกแกะที่น่ารักที่สุดในโลก
เนยอย่าฆ่ามัน พี่ผู้ชมเหลือเนยเอาความไม่ดีเลย
เข้ายัง
เนยต้องเปิดไฟไฟพี่อ่ะ
อืมเอา
ไม่ปล่อย
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค โอเค เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะคะ จะไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวให้พี่พิงกี้เล่นแทน ห้ามเสียของนะคะ พี่พิงกี้นอกจากถ้ามันเป็น โอเคไหม
ถ้าจำเป็นไม่ใช่เหรอ
พิงกี้ปล่อยไวไฟที่เล่นไม่ได้
ปล่อยแล้ว
หรอคะ
อืม
ยังมีใครอ่านเล่นแล้วนะ
งั้นพี่ไปสร้างบ้านรอนะ
อย่าพึ่งรอเขาด้วย
รอพี่ดีๆก่อน
ไม่ พี่ไปหาพื้นที่สร้างบ้าน
ไม่งั้นมันจะหลงทางกัน
เดี๋ยวมันจะหลงทางต้องไปด้วยกัน
น้องอ่ะ
พี่แวะไปหาไม่ได้ ได้ไม่ใช่เหรอ
เออแต่อย่าห้าม
เรา
นี่ไง
แต่ยังไงก็ต้องห้ามเหมือนเดิม
เราก็พอทำไม่ได้
เอางี้พี่จะอยู่แถวนี้
อ้าวพี่โดนเด้งออกมาเลย
เป็นการไว้อะไรแด่ left game อ้าว ดีดีออกแล้วเหรอ
โดนเด้งอ่ะ
เจอแดงนะคะ
แป๊บนึงกำลังจะเข้ามาอยู่
เออไม่เป็นไร
ดีดัง
ดีดีหยุดแหกปาก
ขอโทษ
แล้วพี่ตอนนี้เราก็จะเออขุดต้นไม้เพื่อสร้างกล่องคราฟแล้วก็ที่ขุดนะคะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าแต่เดี๋ยวก่อนอยากเห็นหน้าผู้พี่เขาไหมถ้าอยากเห็นหน้าเดี๋ยวจะให้เห็นหน้าเลยเดี๋ยว เราก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้เห็นหน้าผู้พี่เขาที่เขาเล่นกันนะคะ
ก็ไม่เห็นหน้าพี่พี่พี่อยากให้เห็น
มากเกรงใจ ไม่พี่ไม่อยากเห็น
เออนะให้น้องๆเขาเห็นหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เป็น
น้องๆกับพี่ๆ
มาเดี๋ยวจะให้เห็นทีละคนเลยนะคะเดี๋ยวจะให้เห็นพิงกี้ โอเค
ฉันจะหลงนะ
ใช้กล้องหน้าไม่ใช่เหรอ
นี่นะคะก็จะเป็นพิงกี้ค่ะ ส่วนคนอีกคนนึงดีดี
แดะ สักนิดนะ
นะนะขอลองลอง นี่ดีดี ส่วนเนยอยู่นี่
เมื่อไหร่จะเข้าคะ
หาไม่เจออีกแล้ว โอเคอยู่นี่ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นไหมครับต่อนะคะ
ลงมา
คนเดินรอเข้า
ตอนนี้เล่นอยู่เรื่อยๆเลยเอารอเข้าแล้วนะคะ โอ้เสียงผู้ชายมากตอนนี้
เข้ายังเข้าอ่ะ
ดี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 ถ้า มีอะไรอะนะดีดีก็ อุ๊ยมันมึงก็มีที่ขุดไม่ใช่เหรอวะ ขุดต้นไม้ที่ อีเนยเอ้ย
พี่ไม่ยอมเห็น
เฮ้ยเขาโดนเด้งออกอีกแล้วว่ะ
ทำไมถึงโดนเล่นออกล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เนาะ พี่ตายเหรอคะดีดี
ไม่มีอะไรค่ะ แป๊บนึงนะพี่กำลัง
จริงดิต้นไม้แบบนั้นมีนิดเดียวเลยเหรอ
ไหนอ่ะ
แบบเนี้ย
เอาต้นโอ๊กเหรอ ต้นโอ๊กทำไมพี่ไม่ปลูกเล่า ก็บอกว่าต้นโอ๊กมันมีนิดเดียวแต่ต้นสีนี้ก็สวยนะหนังสีเนี้ยก็สวยนะ
อยู่แล้วอยู่ตรงนู้นไง
ต้นโอ๊กอยู่บนเขานู่น
พี่ก็จะขึ้นไปบนเขา
เฮ้ยเดี๋ยวดีๆก็แวะมาหาไม่ได้หรอกเอ้ยเดี๋ยวดีๆกำลังเข้าเซิร์ฟอยู่
เออเนาะ ยกกุม
พี่แหลกแหลกเลยดีๆเข้าเซิร์ฟ
ใช่พี่แหละโดนเด้งอย่างเงี้ย
แหลกก่อนไหม พี่ใช้
นอนพี่โดนเด้งอ่ะ
ถ้าพี่หายดีๆไม่เจอหาบ้านผมไม่เจอ
พี่โดนเด้งอ่ะ
โดนเด้งอีกแล้วเหรอมาเขียนว่าอะไรคะ
ไม่รู้มันเด้งออกมาเองอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอพักสักแป๊บนึง
งั้นแสดงว่าพี่ห้ามใช้แอปโกง เอากลับมาต่อแล้วนะคะเมื่อกี้คือมีธุระนิดหน่อยเนาะ
เออต้นไม้ต้นไม้ ตอนนี้เราก็ต้องมาหาต้นไม้นะคะ
ใครได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
พิงกี้อ้วนอ้วน
ดีๆ เออเราเจอแล้วต้นหนึ่ง
ฮะ
อพยพจากบ้านมาไกล หึ
ตอนได้
ฮะ
ต้องเอาเลขห้าไว้ข้างบนแล้วก็เลขเก้าไว้ข้างล่างใช่ไหมหรือเอาเลขเก้าไว้ข้างบนหรือเอาเลขห้าไว้ข้างล่างเอ๊ะรู้แล้ว
เขียนทศนิ
ยังไงนะ
อ่าเขียนทศนิยมให้อยู่รูปแบบเศษส่วน เขียนแบบทศนิยม จำนวนเต็มสิบ จำนวนเต็มอะไร สิบ
เก้า
สิบ
เก้า
เธอคือห้าจุดเก้าเท่ากับ ห้าส่วนเก้าสิบเนี่ยจำนวนเต็มสิบถ้ามันสมมติห้าจุดศูนย์ศูนย์อะจำนวนเต็มพัน เฮ้ยจำนวนเต็มร้อยห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าห้าจุดศูนย์สามตัวพันห้าจุดศูนย์หนึ่งตัวจำนวนเต็มสิบฉะนั้นก็เท่ากับห้าส่วนเก้าสิบ เข้าใจไหม จะฮอลโลเลยไปยายลา จะแทบเลียวจะจะสี จะจะสี ไปยายลา ทำเธอ I just stop การใส่ซี เปลี่ยน The just see for the B A And let it go A deep die just a fantasy. พี่ออกจากเกมแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวเราขอพักเกมไว้ครับไปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปเกมอื่นแล้ว ก็คือเกมเปียโนนั่นเองค่ะ
เอ้ากำลังจะเข้าเลย
ไปเกมเปียโนนะคะเปียโน Challenge
เนยพี่ว่าเราหยุดจุดจุดเรียนไปแค่เนี้ย หน่อยดีกว่าแล้วค่อยเริ่มใหม่ เปียโนเปียโนอ่ะเพราะเหลือแค่ห้านาทีอ่ะ
ไม่เป็นไร
อื
เดี๋ยวอันนี้ขอเลือกสตาร์นะคะ
มเ
จะเอาไป เอาทำไมยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวพี่จะขอไปสิบสี่นะคะ เพราะว่าพี่ยังไม่ค่อยเก่ง สิบสี่เนาะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เอ๊ะหรือสิบหกวะ เออสิบสามเนาะ เออใช่ใช่ใช่ ไม่สิ เดี๋ยวขอเล่นให้ตายแป๊บนึงนะ ไม่ใช่สิบสาม ไม่ใช่สิบสาม เอาสิบสี่สิครับ ครับผิด เดี๋ยวหาว่าว่า
เฮ้ยเนยเมื่อกี้เนย มีเก่งกว่าใครบางคนอ่ะ
ไม่ได้ดูนะ
พี่เป็น
เฮ้ยใครอยากโหลดก็มาโหลดได้นะคะ พี่เกี้ยกวน อีกอีกหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนน่ะนั่นแหละตอนนี้หนูได้สี่ร้อยกว่าแล้วอะแล้วอีกหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนจะได้ที่สอง เกมนี้อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ค่อยพูดเพราะว่ามันต้องใช้สติมันไง สติสัมปชัญญะ ไปลูกไป เอ๊ะไม่เลยสิ เอาไหมเอาไหม แค่ไหม อยาก ไปดีกว่า ขอจบเพียงนี้นะคะหรือเสียงปากมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวพี่ขอจบไปเพียงนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าพี่ผิดตรงไหนก็อย่าว่ากันนะ ผมอาจจะไม่เป็นยังไงก็ขอโทษนะคะก็สวัสดี
หนูเห็นภาษา ผู้ช่วย